มันโยกอะแบบแบบตกใจเพราะว่าได้ยินเสียงมันเหมือน crack อะเสียงเหมือนอะไรบางอย่าง crack คือความน่ากลัวของมันคือเราไม่รู้ว่านี่คือแผ่นดินไหว เรานึกว่าตึกเนี้ยมันกำลังจะถล่มเออมันก็เลยกลายเป็นความกลัวว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยก็วิ่งลงมากันเหมือนกันอะไรเงี้ยผมแต่ว่าก็ปลอดภัยดีแล้วก็ตึกก็ปลอดภัยดีแบบโครงสร้างก็ยังปกติไม่มีอะไรเลยไม่มีรอยร้าวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นผมลงลิฟต์เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆไม่ควรลงลิฟต์นะครับแต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ชั้นห้าสิบอะทางที่ลงเร็วที่สุดอะคือลิฟต์แล้วก็ด้วยความที่เราคิดว่าไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่าแต่ว่าวิ่งออกมาหันไปมองตึกตรงข้ามเนี่ย น้ำที่อยู่ข้างบนสระมันกระเฉาะลงมาเออแล้วเราก็เลยเฮ้ยยังไงวะ ก็เลยลงลิฟต์ดีกว่าเร็วสุดพี่ๆเขาก็แบบว่าเหมือนแบบ ข้างในลิฟต์เขาก็แบบว่าเฮ้ยเข้ามารู้สึกใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ตกใจที่สุดในชีวิตแล้วใช่คือด้วยความที่เราไม่เคยเจอแล้วก็ไม่คิดว่ากรุงเทพจะมีแผ่นดินไหวเราก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรมีแค่มือถืออย่างเดียวใช่มาตัวเปล่าเลยดีอย่างที่ยังมีเสื้อผ้าที่ลงมาเออมันอย่างน้อยก็ยังแบบแบบเรายังไปได้อะไรเงี้ยเออก็จริงๆแล้วต้องมีสติมากๆเราจะได้รู้ว่าแบบบางทีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันฉับพลันมากๆไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือหรืออย่างอื่นอะไรเงี้ยต้องต้องมีสติไว้ก่อนหายใจแล้วก็ค่อยๆคิดว่าเราต้องทำยังไงในแต่ละอย่างอะไรเงี้ยคือนี่เป็นครั้งแรกที่มันเกิดแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นผมว่าครั้งต่อไปเราน่าจะรับมือได้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ควรจะมี หลายๆอย่างก็คืออย่างเช่นแบบว่า เอส เอ็ม เอส หรือว่าอะไรอย่างสัญญาณเตือนอะไรเงี้ยคือเหมือนด้วยความที่เราอยากจะเจอไม่บ่อยในในตึกผมเองก็ไม่มีสัญญาณเตือนด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบยิ่ง เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ใช่ใช่คุณแม่อยู่ในรถ โชคดีคุณแม่อยู่ในรถใช่ ใช่ก็เลยแบบปลอดภัยไม่มีอะไรบัตรหมดซ้อมหมดแล้วครับใช่ก็ เหลือแค่ซ้อมละ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในในสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แหละ แล้วก็ แขกรับเชิญสองวันไม่เหมือนกัน <laughs> ได้พูดละไม่เหมือนกัน หวังว่าทุกคนจะ enjoy คอนเสิร์ตในทุกๆวันสองรอบไปก่อนอยากทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นที่ Impact Arena นะมันเป็น Arena Show เพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบ ให้มันแบบกลั่นออกมาให้ดีที่สุดในสองวันเราเจอแบบเขาหลอกคุณวันเสาร์เยอะอย่างเงี้ยแล้วบางที ผมก็เห็นคุณวันเสาร์เขาก็อัดคลิปวิดีโอที่แบบร้องไห้เพราะว่าบางทีเขาเป็นคุณพยาบาลอย่างเงี้ยเขาต้องกดบัตรด้วยแล้วเขาก็ต้องไปเฝ้าคนไข้ด้วยแล้วพอกดไม่ได้เขาก็ต้องรีบ เหมือนหาบัตรเพื่อที่จะได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีกฎ วี ไอ พี ในช่วงอีกช่วงหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเลยรีบก็เลยโดนเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบโกรธ <laughs> เออก็เลยรู้สึกว่า โหแบบไม่น่าทำอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยโกรธก็เลยพิมพ์ <laughs> อัพราคาบัตร เยอะๆก็มีแบบเรียงมาเลยอะว่าแบบมีราคาไหนบ้างและอัพเป็นเท่าไหร่บ้างอย่างเงี้ยมีสองหมื่นกว่าอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยเขาก็แบบถามว่านี่คือให้ขึ้นมาร้องกับศิลปินเลยหรือยังไงจริงเราอยากทำราคาบัตรให้เราแบบเหมือนทุกคนเข้ามาถึงได้แล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันเพราะว่านั่นคือจุดประสงค์ของเราเราอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ยเออแล้วพอมันมีมาคนมาฉวยโอกาสเนี้ยมันก็ไม่น่ารักจริงๆก็ ก็รู้สึกว่าอยากจะว่าแหละแต่ว่านี่คือสิ่งที่เรากลั่นกรองมาได้อะ
เออ อ๋อได้ผ่านกระบวนการคิดมาแล้ว
เออ ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนแบมเขาก็จะเจอเจอในครั้งที่แล้วที่เขาจัดราชมัง
เออ ใช่ใช่
เออแบมก็เจอเหตุการณ์เดียวกันเขาเลยน่าจะแบบว่าหัวอกเดียวกันอ่ะเราไม่อยากให้คนที่มาดูอ่ะคือเป็นคนที่ แบบต้องผ่านฝ่าฟันชีวิตกว่าจะได้มาดูอะไรเงี้ยอยากให้เขามาดูแล้วก็แบบไม่ต้องโดนโกงไม่ต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยก็เราจะมีฝ่ายกฎหมายอยู่อะไรเงี้ยก็ให้ติดตามแล้วก็ฝั่งสตูดิโอผมเองก็จะไปบางทีก็แบบเจอโพสที่แบบน่าสงสัยก็พี่พิมพ์เลยว่าอันนี้ benefit ไม่สามารถใช้ชื่อคนอื่นกดได้อะไรเงี้ยก็จะมีทีมแล้วก็ สตูดิโอก็จะรีคนที่โกงไว้อยู่ข้างหน้าว่าอันนี้เป็น acc ที่โกงอะไรเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกเราก็จะจัดการให้มันดีในในครั้งต่อต่อไปใช่แต่มันก็ยากเหมือนกันที่ที่เราจะแบบ เนาะเพราะว่าคนจะโกงอ่ะมันมีหลายวิธีมากแต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้มีคนที่เป็นเหยื่ออีกแล้วเราไฟป่าคือนี่เดี๋ยวผมกระจายข่าวด้วยมันมีน้ำท่วมที่โคราชด้วยนะ
เออ
ใช่แล้วก็คือมันมีแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บพอ กระแสข่าวมันแรงปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็
ถูก
เอ้ยเรื่องเรื่องไฟก็เรื่องแบบมันใหญ่นะมันใหญ่มากนะแต่ว่าเหมือนแบบมันกลายเป็นว่าข่าวมันตีกันหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำท่วมที่โคราชอีกเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครช่วยได้ช่วยเลยอะไรเงี้ยบริจาคอะไรเงี้ยผมเองก็ส่วนตัวผมเองก็บริจาคแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่สามารถช่วยได้ถ้าเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังเด็กอยู่ช่วยไม่ได้ก็ช่วยกระจายข่าวก็ได้
อืม
หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากบริจาคไปช่วยช่วย คนที่เขาประสบภัยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไหนก็ตามอะไรเงี้ยก็ช่วยๆกันแต่ก็พยายามจะเหมือนใช้สื่อเรานะให้ให้แบบทุกคนได้รู้ว่ามันเกิดสิ่งนี้มันจะได้มีการช่วยเหลือเข้าไปถึงหรือว่ามีการบริจาคเข้าไปถึงอะไรเงี้ยตั้งแต่แผ่นดินไหวก็มีข่าวปลอมมีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ไปซะไปซะ ขอไปซะไปอ่านไปอ่านทวิตเตอร์ซะมันไม่ได้นะเว้ยเออนี่เป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นแบบความเป็นความตายนะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยเออเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนตระหนักเรื่องนี้เพราะว่าบางทีเราก็ต้องช่วยเราเองแหละประเทศไทยก็ต้องช่วยกันฝากทั้งเรื่องของแผ่นดินไหวเนาะแล้วก็ไฟไฟไหม้ป่าที่ภาคเหนือนะครับผมแล้วก็ฝากที่น้ำท่วมที่โคราชครับผมก็ฝากให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงดีไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ผู้ที่เข้าไปช่วย ทุกคนด้วยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ แข็งแรงแล้วก็ให้กำลังใจเพราะทุกคนน่าจะยังแบบตกใจ กับเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็ อยากให้ค่อยๆเยียวยาให้มันค่อยๆเยียวยาขึ้นมาแล้วก็ขอให้กลับมาแข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงในเร็ววันครับ